ใช้ คัน Yulehang เลยครับ เทสวาย GLX นะครับ ระยะ 63 ดู action คันนะครับ GLX นะครับ Yulehang
No, no, no อันนี้อ่ะ ใช่สโม
นะครับ คันลงสวยนะครับ
ได้ไหม เอาอยู่ไหนเอาอันนี้
โอเคนะครับ ไปดูปลากันนะครับ เพิ่งปล่อย GLX นะครับ
GLX นะครับ
Yulehang GLX ระยะ 63 นะครับ นี่นะครับ ไซส์นี้ประมาณ 5 กิโล 7 กิโลนะครับ ประมาณโดยประมาณนะครับ โอเคนะครับ เอาอยู่นะครับ
ขออนุญาตปล่อยนะครับ
ครับ
GLX